สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ครับพบกับผมในเกม Line Rengers ผมคนเดิมนะครับบัสนะครับ ไม่หายหน้าหายตากันไปนานนานเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้ครับ ขอโทษนะครับที่หายไปนานนะครับ ถึงแม้จะไม่มีใครชมก็ตามครับ แต่ใครที่มาชมก็ ผมเป็นผู้เล่นที่กากครับ เป็นคลิป YouTube ที่กากกากครับ ถ้าว่างๆนะครับ เกมนี้ผมจะมาลุ้นกาชานะครับ ถ้าเกิดครบ 300 นะครับ นะครับ นี่คือการจัดทีมของผมครับแม่งโคตรกระจอกครับ ผมจัดไม่เป็นครับ วันนี้จะมาเล่นสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมจะทิ้ง ID Line ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ใครอยากช่วยผมก็ช่วยได้นะครับ Oh no do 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 dum dum ก็เกมนี้ครับผมเล่นมานานแล้วครับ แต่กระจอกครับ ผมเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับสำหรับการอัปเกรดครั้งใหม่นะครับ ที่ว่ามีของใส่อะไรนะครับ ก็นานหน่อยแล้วนะครับ ผมก็ยังมีของน้อยนะครับ มีไม่กี่อย่างครับ ไม่ค่อยอยากลุ้นด้วยครับ ไม่รู้มันจะคุ้มไหมครับ กับของที่ได้นะครับ เห็นคนบอกว่าใส่เกียร์นู่นนี่นั่นแล้วจะโหดอะไร ผมก็คิดว่าน่าจะโหดนะครับ ผมลองเล่นกับคนนะคนที่ร่างสูงๆครับ พอเทียบกันแล้วครับ แม่งตัวนั้นอึดกว่าเราไอ้นั้นโจมตีแรงมากๆ โอ้โห โหดสัตว์จริงๆครับ โอ้ทำไมช้ามาแล้วครับ มาเล่นสักด่านนะครับด่านง่ายๆนะครับ ด่านลูกบาศก์นี้ผมเอาชนะได้น้อยมากครับ เปอร์เซ็นต์การเอาชนะน้อยครับ เอาอันนี้ใครก็ไม่รู้ เครียดครับ มีเพื่อนน้อย จริงๆแล้วไม่ได้มีเท่านี้นะครับ ยังมีอีกครับ แต่ว่าผมใช้ไปแล้วครับ เอาอัตโนมัติครับ ถ้ามันแหลกเกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมใช้แอปที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ โอ้จัดหนักจัดหนัก หวังว่าการจัดแบบนี้ผมจะชนะนะครับ ทำไมยังถล่มไม่ได้อีกวะ กองหลังเราไม่พอ โอ้โห ไม่พอจริงๆครับกองหลัง แม่ง มันมีแต่กองหน้าครับที่มาไว ต้องอึดไว้ก่อนครับ อึดไว้ก่อน มงมาดิ มง มงไม่มาครับ มาแต่กองหลัง ลองทำลายนี่ดูก่อนนะครับ มีใครตายไม่มี โอ้โห ทำลายความเสียหายตรงไหนวะ แม่งราคาก็แพงสุดแล้วครับ สิ่งที่เรียกว่าอุกกาบาต มันเกี่ยวกับยศหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเป็นของพวกนี้นะครับ ที่อยู่ด้านบนนะครับ ผมจะแพ้ไหมก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวแต่ว่าจบคลิปแค่นี้นะครับ ถ้าผมอัดยาวแบบนี้มันอาจจะหลุดแล้วก็ไม่ได้อัดคลิปเลยนะครับ ถ้าจะแพ้ก็ยอมแพ้ อุ้ยกองหลังเยอะใช้ได้แล้วครับ เอาเลย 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 เลย แม่งมีโอกาสหน้าครับ มีโอกาสหน้าครับ เอาออกโล่มาสิ ควาย มึงทำอะไรได้ ออกโล่หน่อย ออกโล่ โล่ โล่ ดูว่ามันต้องสู้กับศัตรูครับ ถึงจะใช้โล่ได้ ก็ไม่รู้นะครับ กองหน้าหายหมด ชิบหายแล้วครับ ชิบ มาแล้วครับ ทันหนึ่งตัวขอหยุดก่อนนะครับไปไหน ไม่ จะเริ่มใหม่ โอเค ใช้โล่แล้ว แต่ว่าไม่รู้ครับจะหน้าไหม เย็ดเค ทำไมพอตอนนี้ผมตายครับ จัดเทียมไม่เหมือนกันแน่เลยครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ไม่ยาวอะไรมากครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ